เธอวันนี้ฉันอยู่กับบัตรเครดิตใบหนึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเธอกำลังจะแต่งบ้านทำบ้านซื้อของเข้าบ้าน เธอจะพลาดบัตรเครดิตใบนี้ไปไม่ได้เลย เพราะว่าเขาฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพ แล้วก็มีส่วนลดเงินคืนให้ด้วยจะเป็นบัตรเครดิตอะไรรายละเอียดเป็นยังไง วันนี้แก๊ปมาเล่าให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิชอน Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวบัตรเครดิตกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าความวิเศษของวันนี้ก็คือว่า ใครที่รู้ตัวว่าเรากำลังจะแบบซื้อบ้านนะคะ เรากำลังจะแต่งบ้าน ซื้อของเข้าบ้านหรือกำลังจะ renovate ต่างๆ เนี่ย แล้วเราก็แบบคุณพี่ขาหนูจะต้องไปซื้อพวกอุปกรณ์นั่นนู่นนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าบ้านเนี่ยแกต้องบอกเลยว่าบัตรเครดิตใบนี้คุณมีติดกระเป๋าไว้เนี่ยโอ้โห ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าผลตอบแทนของเขาเนี่ยเยอะมากๆ มีทั้งส่วนลดมีทั้งคะแนนคุ้มค่าสุดๆไปเลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิตกรุงศรีโฮมโปรวีซ่าแพลทินัมนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าบัตรตัวนี้นะคะเป็นบัตรเครดิตจากธนาคารกรุงศรีนะคะ ที่เขา co กับทาง Homepro นั่นเอง หลายคนถ้าไป Homepro เนี่ยก็จะต้องเจอป้ายโฆษณาของบัตรตัวนี้ใช่ไหมคะแกจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นบัตรที่แบบโอ้โหมีแบบส่วนลดอะไรเยอะมากๆค่อนข้างคุ้มค่ากับคนที่ทำบ้านมากๆเลย มีอะไรบ้างวันนี้เราไปฟังกันเลยค่ะ สิทธิประโยชน์อันแรกเลยนะคะ ที่ทำให้บัตรใบนี้แบบน่าสนใจมากๆเลย ก็เป็นเรื่องของส่วนลด 3% นั่นเองค่ะ บัตรใบนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปซื้อของนะคะที่ Homepro แต่ละสาขานะ แล้วจ่ายด้วยบัตรเครดิตใบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เงินคืน 3% ตั้งแต่บาทแรกเลยนะคะ เธอคือเขาไม่ได้มีเงื่อนไขยุบยับเลยนะ ตั้งแต่บาทแรกเธอจะได้คืนเลย 3% ก็แบบทุก 100 บาทได้คืน 3 บาทอย่างเงี้ยนี่คือความคุ้มค่าอันที่ 1 เลย อย่างใครซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเครื่องนึงหลายๆหมื่นอะเธอลองนึกภาพนะ10,000เธอจะได้คืน 300 บางทีเครื่องซักผ้าเครื่องนึงแบบ 3-4 หมื่นอะ เธอได้คืนเป็นพันเลยนะ เงินคืนตรงนี้คือค่อนข้างจะเป็นหนึ่งในบัตรที่คุ้มค่ามากๆ ถ้าเราจะซื้อของเข้าบ้าน และที่สำคัญก็คือบัตรตัวนี้นอกจากจะได้เงินคืน 3% แล้วถ้าเราช้อปปิ้งใน Homepro นะคะ เรายังได้คะแนนสะสมอีกต่างหาก บัตรเครดิตทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ 25 บาท 1 คะแนนใช่ไหมคะ แต่บัตรเครดิตใบนี้เนี่ยเขามี 25 บาท 1 คะแนน แล้วยังได้เงินคืนอีก 3% อีกต่างหากนะคะ ถ้าเราซื้อของใน Homepro นั่นหมายความว่าถ้าเราบัตรใบนี้ไปใช้จ่ายข้างนอก 25 บาทได้ 1 คะแนนเราก็เก็บไว้ในบัตร เราซื้อของที่ Homepro 25 บาทได้ 1 คะแนนก็เก็บไว้ในบัตรแถมได้เงินคืนอีก 3%แล้วหากเรามีคะแนนสะสมอยู่ในบัตรเยอะๆแล้วนะคะ คือเราใช้บัตรตัวนี้ช้อปปิ้งเยอะๆแล้วใช่ไหม พอเรามีคะแนนเยอะปุ๊บเนี่ย เราเอาคะแนนสะสมเท่ายอดซื้อนะ ได้เงินคืนอีก 13% นะคะสำหรับของที่ซื้อใน Homepro เธอคือบัตรตัวนี้เราจะได้ 3 ต่อเลยนะ ต่อแรกคือซื้อของใน Homepro ได้เงินคืนแล้ว 3%ต่อที่ 2 คือเราได้สะสมแต้ม 25 บาท 1 คะแนนเหมือนบัตรเครดิตทั่วๆไปเลย ต่อที่ 3 เลยนะ คือเราเอาคะแนนที่เราสะสมไว้ในบัตรอะใช้แลกเท่ายอดซื้อลดไปอีก 13% ใน Homepro นี่คือความคุ้มค่า 3 ต่อเลย ดังนั้นเธอใครรู้ตัวว่าแบบโอ้โหเป็นสายช้อปปิ้งนะคะ แล้วเราก็จะต้องแบบซื้อของเข้าบ้านเยอะๆ แต่งเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยแกมองว่าทำบัตร Homepro Visa ตัวนี้ไว้ เราได้เงื่อนไข 3 อันนี้เข้าไปเนี่ย เราได้ผลตอบแทนแบบจุกๆ ไปเลยทุกคน มาที่ความเลิศที่ 2 นะคะ ถ้าเราเอาบัตรตัวนี้ไปใช้จ่ายข้างนอกกับสินค้าอย่างอื่นทั่วไปนะคะ ก็สามารถใช้จ่ายได้ปกติเหมือนเขาเป็นบัตรเครดิตใบหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งคะแนนเขาก็จะอยู่ที่ 25 บาท 1 คะแนนนั่นเอง แต่ว่าเธอถ้าเราเอาบัตรเครดิตใบนี้ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจาก เราก็ยังจะได้เงินคืนอีก 1% เลยนะคะ ถ้าเราแบบว่าเติมบิลนั้นเนี่ยเกิน 800 บาทขึ้นไป เราก็ได้เงินคืนอีก 1% คือเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าปั๊มบางจากเนี่ยมีอยู่ทุกที่เลย แล้วก็เป็นปั๊มยอดนิยมของคนไทยนะคะ เรียกว่าบัตรใบนี้นอกจากเราจะได้เงินคืนใน Homepro แล้ว เราไปเติมปั๊มบางจากเนี่ยยังได้เงินคืนอีก 1% ด้วยค่ะ แต่เธอฉันจะบอกว่าใครที่ใช้บัตรใบนี้ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากแล้ว แล้วได้เงินคืน 1% แล้ว เธอจะไม่ได้คะแนนสะสมนะจ๊ะ เขามีการยกเว้นไว้ด้วยนะคะ มาที่ข้อดีอันถัดไปนะคะ ต้องบอกว่าบัตรใบนี้ถ้าเราไปจ่ายค่าตั๋วเดินทาง ตั๋วโดยสารต่างๆ ตั๋วเครื่องบินนั่นนู่นนี่เนี่ยเขามีประกันการเดินทางในและต่างประเทศให้ด้วยนะคะ ซึ่งวงเงินการประกันของเขาก็อยู่ที่ 6 ล้านบาทนั่นเอง ถ้าให้เก็บเทียบนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบัตรเครดิตที่ค่อนข้างคุ้มค่าตัวหนึ่งเลยนะ ใครที่รู้ตัวว่าใช้งานทั่วไปปกติ เขาก็มีการสะสมยอดทั่วไปเหมือนบัตรเครดิตปกติเลย แต่ใครที่เอาไปใช้ใน Homepro เราก็จะได้แบบเงินคืนคุ้มๆแบบจุกๆไปเลย 3% ได้คะแนนสะสมอีก เอาคะแนนมาแลกเป็น cashback คืนอีก 13% อีก โอ้โห เรียกว่าคุ้มหลายต่อมากๆ แล้วถ้าเอาไปใช้เติมน้ำมันเนี่ย เราก็ยังได้เงินคืนอีก 1% ด้วย ส่วนอีกจุดแข็งหนึ่งเลยนะคะ ที่แกมองว่าทำให้บัตรใบนี้เนี่ยค่อนข้างแบบเนื้อหอมแล้วก็น่าสนใจมากๆ เป็นเรื่องของว่าเขาเป็นบัตรเครดิตของธนาคารกรุงศรีนั่นเอง ซึ่งใครที่มีบัตรเครดิตของธนาคารกรุงศรีจะรู้เลยว่าถ้าเราโหลดแอป YouChoose ของเขาอะมันเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันบริหารบัตรเครดิตที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะคะ คือแก๊ปก็แบบมีบัตรเครดิตของทุกธนาคารเลยนะ แก๊ปบอกเลยว่าแอปของ YouChoose เนี่ยเป็นหนึ่งในแอปที่แบบโอ้โหใช้งานสะดวกแล้วก็ดีที่สุดแล้ว ความเลิศแรกเลยนะคะ ก็คือแอป YouChoose เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพกบัตรเครดิตออกจากบ้านก็ได้นะคะ อย่างตัวแก๊ปเป็นคนหนึ่งที่เวลาแบบไปช้อปปิ้ง Homepro นั่นนู่นนี่เนี่ยแก๊ปจะแบบเอาแค่มือถือไปแล้วเปิดแอป YouChoose ขึ้นมา สแกน QR code เขาก็สามารถใช้บัตรเครดิตใบนี้ได้เหมือนกันนะคะ โดยที่แก๊ปเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องพกบัตรเครดิตออกจากบ้านเลย ความเลิศอันที่ 2 ก็คือบัตรเครดิตในเครือกรุงศรีโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยเธอ เดี๋ยวเขาจะมีโปรท่องเที่ยวนั่นนู่นนี่มาเยอะมากๆ แล้วการที่เราจะลงทะเบียนโปรโมชั่นคือง่ายมากๆ เพียงแค่คลิกเดียวในแอปนะคะ เราก็จะร่วมโครงการนั้นเรียบร้อยเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งส่ง SMS ให้ปวดหัว อย่างบางธนาคารเนี่ยเราต้องมาพิมพ์แบบเลขหลังบัตรกี่ตัวสุดท้ายนั่นนู่นนี่แล้วส่งไปที่นี่เสียค่า SMS ใช่ไหมคะ แต่ว่าของแอป YouChoose บัตรกรุงศรีเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปอ่านโปรโมชั่น แล้วกดสมัครจากในแอปได้เลย เราไม่จำเป็นจะต้องส่ง SMS ให้วุ่นวายเลยนะคะ และอีกความเลิศหนึ่งเลยที่จะไม่พูดไม่ได้ เห็นบัตรคุ้มค่าแบบนี้มีทั้งแต้มมีทั้งเงินคืนใน Homepro นั่นนู่นนี่ ฉันจะบอกว่าบัตรใบนี้ฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพนะจ๊ะ โดยเงื่อนไขเขาคือใช้แค่หนึ่งครั้งต่อปีอ่ะก็ฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพไปเลยเธอ ฉันจะบอกว่าน้องเป็นอีกหนึ่งบัตรเครดิตที่ได้เงินคืนเยอะมาก มีส่วนลดนั่นนู่นนี่บ่อยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพนั่นเอง แล้วเงื่อนไขการสมัครก็ง่ายมากๆ เพียงมีเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปก็สมัครบัตรใบนี้ไว้ได้แล้วล่ะค่ะ มาที่ข้อด้อยกันบ้างนะคะ หรือเป็นข้อที่คุณควรทราบนะคะ ก็คือว่าบัตรใบนี้แม้จะใช้จ่ายใน Homepro แล้วได้คืน 3%เนี่ย แต่จะต้องเป็น Homepro สาขาเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็น Homepro ในออนไลน์นะคะ homepro.co.th เนี่ย เราจะแบบไม่ได้สิทธิ์ 3%ตรงนี้นะคะ แนะนำว่าให้ถือบัตรใบนี้ไปใช้ที่ Homepro แต่ละสาขาเนี่ย เราถึงจะได้ส่วนลดค่ะ แล้วอีกอันนึงเลยที่เราจะไม่ได้เงินคืน 3%ก็เป็นพวกแบบสินค้า clearance สินค้าลดราคานั่นนู่นนี่ เราก็จะไม่ได้ลดเพิ่มอีก 3%นะคะ นี่ก็เป็นแบบข้อที่คุณควรรู้ไว้ แต่ใครที่อยากจะใช้บัตรใบนี้ชำระ Homepro ออนไลน์นะคะ บางทีเขาก็มีแจกโค้ดด้วยนะ เราก็ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนนะคะ เผื่อช่วงนั้นมีโปรโมชั่นเราก็จะได้ลดไปด้วย ถ้าถามชนะว่าบัตรใบนี้เหมาะใครแกมองว่าเหมาะกับทุกคนเลยนะคะ ใครที่มีบัตรเครดิตกรุงศรีอยู่แล้วเนี่ยแกอยากแนะนำให้ไปเปิดหน้าบัตรตัวนี้เพิ่ม หรือไปสมัครบัตรตัวนี้ติดกระเป๋าไว้นะคะทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขาฟรีค่าธรรมเนียมเพียงใช้ 1 ปีต่อครั้งก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลย 2 คือเขามีการสะสมแต้มนะคะ 25 บาท 1 คะแนนเหมือนบัตรเครดิตทั่วๆไปเลยนะคะ 3 เลยนะคะ ถ้าคุณแบบมีบัตรใบนี้ติดเอาไว้เนี่ยเวลาคุณไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากเนี่ยคุณจะได้เงินคืน 1%นะคะ แล้วเรื่องที่ 4 ก็คือ ถ้าแบบคุณเข้าแบบ Homepro นั่นนู่นนี่เนี่ยแน่นอนเลยคุณจะได้เงินคืน 3%และได้สะสมคะแนนอีกต่างหาก แล้วก็ยังเอาคะแนนมาแลกเป็นเครดิตเงินคืนต่างหากอีก 13%แล้วทั้งหมดนี้คือฟรีค่าธรรมเนียม แล้วจะมีเหตุผลอะไรคะ ที่เราจะไม่ไปสมัครบัตรกรุงศรีโฮมโปรวีซ่าแพลทินัมตัวนี้ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะสมัครบัตรเครดิตนะคะ แก๊ปก็มีทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ข้างล่างแล้วนะคะ คุณก็สามารถไปกดแล้วก็สมัครตรงนั้นได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องแล้วก็ให้กำลังใจแก๊ปด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ และตอนนี้ช่องของเรามีใน TikTok แล้วนะคะทุกคนสแกนเพื่อติดตามกันได้นะ